สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราทั้ง สาม คนเนี่ย ก็อยู่กับนาวาอากาศโทจเรแสงธาราทิพย์ค่ะ
เรียกว่าพี่เลแล้วกันครับ
โอเค พี่เรค่ะ งั้นก่อนอื่นเลยปั่นขอถามถึงวัตถุประสงค์ของเอ่อการแข่งขันการบินพลเรือนกองทัพอากาศครั้งที่ ยี่สิบสอง ได้ไหมคะ
ครับวัตถุประสงค์ก็ดูแล้วจะเป็นหลักๆสามประการนะครับลำดับแรกคืออันแรกคือส่งเสริมกิจการการบินนะครับที่มีอยู่ในอดีตเนี่ยจนถึงปัจจุบันให้มันพัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆครับและอันที่สองคือเพิ่มโอกาสนะครับให้กับพวกเยาวชนเนี่ยให้มามีส่วนร่วมนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเพื่อให้เกิดความสามัคคีนะครับ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ในบรรยากาศของงานนี่มีกิจกรรมอะไรบ้างอะคะ
ที่มีการแข่งขันตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ว่าแข่งนี้มาโดยตลอดนะมีการพัฒนาจนถึงวันนี้มีอะไรบ้าง
อ้าว ครั้งที่ยี่สิบสองใช่ไหมคะ
ครั้งที่ยี่สิบสองเนี่ยอัปเดตสุดแล้วนะครับมีอะไรบ้างพี่ก็จะบอกน้องๆนะครับสี่อย่างคือหนึ่งเขาเรียกว่า flour bomb นะฮะก็คือเหมือนกับเป็นการจำลองนะครับการทิ้งทิ้งระเบิดการเปิด
ทิ้งระเบิดจริงๆเหรอคะ
ไม่ใช่ครับจริงๆเป็นถุงแป้งครับ
อ๋อ ตกใจ
ถ้าเกิดเราทิ้งนะ เข้าจุดหมายมากที่สุดนะฮะทีมนั้นก็จะได้รางวัลชนะเลิศ
แล้วอันที่สองอะคะ
อันที่สองนี่เขาเรียกว่า spot landing นะครับ spot landing หมายถึงว่า
Spot Landing
เราเนี่ยสามารถจะต้องนำเครื่องบินลงบนพื้นพื้นรันเวย์เนี่ยให้ถึงเป้าหมายโดยมีกำลังเครื่องยนต์
อ๋อคือต้องมีการคำนวณมาก่อนด้วยใช่ไหมคะที่สามอะคะ
นะฮะ ใช่ครับ นี่ฮะอันที่สามก็ที่พี่บอกว่า แตกต่างกันก็คือว่าคราวนี้นะครับเราจะนำเครื่องบินเนี่ยลงบนพื้นรันเวย์แต่ไม่มีกำลังเครื่องยนต์
อ้าว
นะฮะเพื่อให้สู่พื้นรันเวย์ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยกรรมการที่อยู่ข้างสนามจะฟังเสียงเอานะฮะ
แล้วอันสุดท้ายอะคะ
ไอแรลลี่
ไอแรลลี่
อะไรนะครับก็คือเหมือนการแข่งแรลลี่รถยนต์นะฮะอันนี้เป็นการ
อ่าฮะแต่เปลี่ยนเป็นเครื่องบิน
ใช่ครับ
สุดยอดเลยทั้งสี่อย่าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะได้มาร่วมทำกิจกรรมอย่างหนึ่งนั่นคือ flour bomb ใช่ไหมคะที่ทิ้งระเบิดลง
ครับ
แป้ง
ไปนี่
ครับ
การที่เราจะโยนแป้งลงไปเนี่ยค่ะ คือวันนี้ลมลมแรงมาก
ครับ
ก็จะโยนยังไงให้ลงเป้าได้ดีที่สุดอะคะ
อ้าวแอบถามทริคซะงั้นเลยนี่
จริงจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับน้องครับกีฬาการบินเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างใช้เทคนิคสูงเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทิ้งถุงแป้งเนี่ยเราเป็นนักบินเราต้อง ดู performance ของเครื่องแล้วเอ้ยเราทำความเร็วขนาดไหนที่เราสามารถจะเปิดหน้าต่างแล้วก็เอามือเนี่ยหย่อนถุงแป้งเพื่อให้ลงสู่เป้าหมายนะครับ
อืม คือมีการสื่อสารกับตัวพี่นักบินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องมีการสื่อสารกันในคอกพิทอยู่แล้วครับ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ เพราะไม่งั้นหนูคงทิ้งตั้งแต่ร้อยเมตรข้างหน้าเลยอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วขอให้พี่จเรเนี่ยฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่เขาอยากมาลองทำกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็อยากเป็นนักบินด้วยค่ะ
การแข่งขันกีฬาการบินเนี่ยเราไม่มุ่งเน้นเรื่องแพ้ชนะนะครับ เราเน้นในเรื่องของความสามัคคีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายกองทัพอากาศเนี่ยจัดงานประเภทนี้ขึ้นมาเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เราจะให้สุภาษิตพวกเราเสมอนะครับว่าพวกเราเนี่ยเมื่อทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราจะเปล่งเสียงคำว่าสามัคคีนะครับ
โอ้โห
นะครับ
ขนลุกเลย
ครับ
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องครับ